สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ผู้ติดตามเพชรโชค มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับต้มแซ่บกระดูกหมู ปลาทอด ปลาทอดเด้อ แล้วก็แจ่วปลาแดก ดอกแคอ่าวลวก มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกันพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวเช้าสิบโมงป๊าด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันเด้อ ว้าย ฮ้อน เมืองไทยฮ้อน ปลาทอดเอามาจากบ้าน ถ้วยข้าวก็ใหญ่ๆแต่ข้าวหน่อย อยู่กรุงเทพเก็บถ้วยเมื่อบ้านเมื่อละพี่น้อง ต้มแซ่บกระดูกอ่อนทำเอง อ้วนเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย หยุดงานเป็นเดือน ดอกแค ดอกแคอ่าว แคปลา แคหน้า เขาก็เอิ้นอันเดียวกันนะมั้ง เนี่ย ต้ม ลวก ขมๆอำลำดี ฮ้อนฮ้อนพี่น้องกรุงเทพฮ้อนแห้งขนาดเลย ข้าวเที่ยงข้าวเช้าอยู่นำกัน เฮ็ดเองเผ็ดเอง งานก็บ่ได้เฮ็ดโอ้ เขาก็จ่ายเงินเดือนหรอกวะ แต่เบื่อ เบื่ออยู่ห้อง อืม นุ่ม ต้มเป็นชั่วโมงพี่น้องกระดูก กระดูกแก้ว